สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ วัดบรรพตสันติวันนะคะ ในทางเขาวัดพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็วันนี้อยู่ที่วัดบรรพตสันติวันนะคะท่านผู้ชม นี่พี่น้อง บริเวณวัดนะคะ ตอนนี้ก็จะมีงานนะคะท่านผู้ชม ทางวัดเพิ่นก็ได้จัดเตรียมนะคะ ที่เอ่อ จะมีงานในวันที่นะคะสามสิบเอ็ดนะคะ จนถึงวันที่หนึ่งเนาะ ก็ตอนนี้อยู่ที่วัดบรรพตสันติวันนะคะ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนนะคะ ร่วมทำบุญยกช่อฟ้าอุโบสถนะคะท่านผู้ชม หล่อพระพุทธรูป บุญไขประตูเล้านะคะ บุญพเวทเทศมหาชาตินะคะ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ บูรพาจารย์และบรรพบุรุษณวัดบรรพตสันติวันนะคะ ก็คือถ้ำแกลบนะคะ บ้านมหาชัยคุ้มใหม่หมู่ที่เก้าตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชม นะคะพี่น้อง ตอนนี้นะคะเพิ่นกะพากันซอยประดับผ้า เตรียมงานพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ เอ่อได้ไปจุดธูปขอตำเล่าวฝาก เอฟ ซี อยู่พี่น้องนะคะ สำหรับตำลาวของย่าเนาะ ของย่าได้หกเจ็ดแปดนะคะสำหรับตำลาวเนาะ อ่ะเดี๋ยวผู้ใดเขามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆคือเก่านะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะไปถามเบิ่งได้ยินข่าวว่า เอ่อ พระอาจารย์เพิ่นฝันงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือสองสามนะคะ เดี๋ยวจะไปถามแม่สี เอ่ออยู่ในครัวเบิ่งนะคะ ว่า เอ่องวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ตัวเลขสองสามเพิ่นได้มาจังไดเนาะ ไปพี่น้องก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็มี เอฟ ซี นะคะใจบุญนะคะได้ร่วมทำบุญมากับทางวัดบรรพตสันติวันนะคะแอดก็ได้ซื้อน้ำดื่มนะคะ เอ่อ เพื่อมามอบให้กับทางวัดนะคะในการจัดเตรียมงานต่างๆนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะวันนี้เราจะไปทำบุญก็คือจะมีสองวัดนะคะ ถวายน้ำดื่มสองวัดนะคะวัดหลวงพ่อรวยบ้านคำหมวยนะคะแล้วก็วัดบรรพตสันติวันนะคะ บ้านภูแกลบนะคะท่านผู้ชมซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนาะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะร่วมทำบุญก็สามารถทักแชทแอดไลน์เจ๊ตังได้นะคะ ก็ขอเอ่ออนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี นะคะที่ได้ร่วมทำบุญมาในครั้งนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีโชคลาภขอให้มีความสุข ใครมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะคะ ใครยังดวงไม่ดีขอให้มีดวงดีขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะในวันนี้นะคะวันนี้เราก็ หลังจากที่เราถวายน้ำที่วัดบรรพตสันติวันเสร็จเราก็จะไปถวายที่บ้านขมวยต่อนะคะท่านผู้ชมน่าจะเป็นตอนเย็นๆนะคะแอดจะได้นำน้ำไปถวายเพราะว่าพระอาจารย์ท่านมรณะแล้วนะคะ หลวงพ่อท่านมรณะแล้วนะคะตอนนี้เราก็ร่วมทำบุญนะคะกับทางวัดนะคะ เดี๋ยวแอดมีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะบรรยากาศที่วัดนะคะ ซึ่งทางทีมทีมงานของเจ๊ตังนะคะแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านก็เคยร่วมทำบุญนะคะสร้างเมรุนะคะตอนนี้เมรุก็เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม
ฟางไม่มีถืออยู่อ่ะ
ฮะ
เขาเอาในอีฟางอยู่หันได้นอถืออยู่ในคอนเจ้า
อืม
โอ้
แม่แล้วนะ
บ่
อืมไม่มี
ค่ะ
มันผัดบ่ปากแดงคืออีฟางนี่แล้วเราก็ที่ให้คือ
บ่บัด
อืมแม่นแม่นแม่น
เก่าแล้วนะ ฮะ
แม่นตอนนั้นเอาอยู่หัน
เอาใส่บัตรเนี่ย
เมื่อนี้สิพา เอฟ ซี ไปเอาไสนี่บอก
นี่นะว่าเอาจอมนี่นะ
โอ้จอมปลวกนี่บอก
แม่น
จอมปลวกเอา
ป้าจะคือพญานาคคือพระพุทธรูปบ่นั่น
เออเดี๋ยวคือพระพุทธรูปจอมหูเราเหรียญประจัก
เอา เอาคือคือพระพุทธรูปแท้
อืมนะ
โอ้ยพี่น้องกินอัน <laughs> เมียงผักทั่วแห่เพชรพี่น้องป้าจะคือปูฤาษีแถวแม่สี
หวายนะหูเราแล้วเอ็ดขึ้นไปคือแท้
ป้าดพี่น้องสาธุสาธุพี่น้อง
เออเอา
เอาจะคือปูฤาษีแท้แม่แม่สี
เอา เอามาไต่บ่อเนี่ย
เอา
เอ๊ะอยู่ใส่แปลงบ่มีเด้อเฮ้ย
อ
นะเอาอันนี้นะ
ืมอืม
ขอซะมัน
เอาเลยค่ะ
เจอแม่มันนี่นะ
อยู่กับแม่สีค่ะพี่น้อง
บ่มี
น้ำเด้
เบิ้งเบิ้งเขาจะไปเบิ้ง
เนี่ย
น้ำอยู่ไส
อยู่รถก็ให้มัน
เขาเริ่ม
บัดนี้
มีแน่ค่อยลืมน้ำแล้วจังซั่นแล้วค่อยเอาอะไรเดี๋ยวไปเอาแป้งกับน้ำมาให้ก่อน
เขาเริ่มเอาน้ำ ใจเย็นๆบ่เป็นหยัง
นะลืมน้ำ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอะไรคะแม่สี
วัดบรรพตสันติวันค่ะ
ค่ะได้ยินข่าวว่าทางวัดเฮานี่มีงานบุญแม่นบ่จ้ะ
เออ แม่นค่ะ
มีบุญหยังแน่นอบอกสู่ เอฟซี
โอ้ยยกซอฟ้าค่ะ
ฟังแน่
เปิดประตูเล่าเดือนสาม
ค่ะ
ยกซอฟ้า แล้วก็บุญเดือนสี่ค่ะ บุญพระเวท ฟังเทศวันที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พี่น้อง
อืม
มาเด้อ มาเอาบุญน้ำกัน
ค่ะ
เดือนสามเด้อค่ะ วันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ มาผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆอยู่แถวนี้ถ้ามาได้ก็เรียนเชิญสุกูสุคนนะคะ มาทำบุญแล้วก็เอาบุญพ่อแม่นบ่ค่ะแม่สี
ค่ะ เอาบุญพร้อมบุญ
ปกติบุญย่ามใดนี่เลขมักออกย่ามนั่นเด้เนาะแม่สีเนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนั้นเอ่อขึ้นบ้านใหม่ออกไอ้หยัง
จักตัวใดลืม
ศูนย์แปดบ้านเลขที่เพิ่นเจ๊ตังจำได้ประมาณนี้เด้
วันที่สิบเจ็ดก็ออกเพิ่นให้อยู่วันที่สิบเจ็ดก็
เอ้า
สองสามเพิ่นฝัน
เอ้า ผู้ใดฝัน
เจ้าอาวาสเพิ่นเด้ฝันอาจารย์ทองมา
เอาหลวงพ่อเล่าฝันบ่
ว้ายเขาถูกแท้
เอาแล้วฝันว่าจังใด
เราฝันได้ขับรถเก๋งเราเห็นนะเห็นนะ
โอ
เราก็ได้สองสามล้านอยู่นะ
้ โอ้ฝันว่าได้ขับรถเก๋ง
แม่น
เลขทะเบียนรถเล่าก็เลยสองสาม
หนึ่งสองสามแม่น
โอ้แสดงว่าเพิ่นเว้าเพิ่นเล่าสู่ฟังแม่นบ่แม่สี
เอ อเพิ่นฝันเพิ่นก็เล่าสู่ฟังบอกไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ออกก็เลยพากันซื้อเพิ่นก็ถูก
ค่ะ
ผู้ละสิบละซาว
ว่าได้เล่นหลายเนาะ
บ่ได้เล่นหลายผู้เฒ่าผู้โถเขาบ่กล้าเล่น
ค่ะ แม่สีนี่ปกติมาวัดตลอดแม่นบ่ค่ะกับแม่สีแม่ดีม
แม่น กับแม่ดีมนี่มาตลอด
ค่ะ
มาเฮ็ดนำเพิ่นจนบุญเพิ่นแล้วพู้นแหล้วไต้บ่
เอาเลยค่ะบัดนี้เนาะ
<laughs>
นะคะ พี่น้องก็คืออยู่กับแม่สีปกติอัน
โอ้ยไฟคือไหม้มือแท้ไต้กันนะ
เพิ่นก็สิเป็นอันแม่คำวัดอยู่นี่แหละเนาะแม่สีเนาะแม่สีแม่ดีมนะคะ
อืม แม่นก็แม่ดีมนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะแม่ค้ำเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่นี่ล่ะเฮ็ดนำเพิ่น
เฮ็ดสุอันสุแนวพี่น้องค่ะ
หวานซุแนว
ได้ยินข่าวว่าจ้างหมอลำเท่าใดก็ค่ะ
สองหมื่นห้าเอ้ยแหล่เด้อ
มื้อนี้ มื้อนี้สิมาขอโชคเอ่อให้ได้ค่าหมอลำแม่นบ่
แม่นมาขอโชคขอลาภขอ เลขขอเบอร์นี่แล้วนำเจ้าพ่อจอมปลวกอันนี้ล่ะ
อยากคือปู่ฤาษีแท้พี่น้องเบิ่ง
อ๋อ
แม่นอยู่บ่เจ้าว่าเบิ่ง
อืมเอา
เอาข่อยละว่าจะคือปู่ฤาษีแหม
ได้แล้วบ่ยังบัด
ท่านผู้ชมนะคะเอ้า
ไฟคือไหม้กันแม่ดีมันนี่คือเจ็บแท้นี่
ไฟใหม่กันแล้วพี่น้องโอ้ยเพิ่น
อืม
เพิ่นเตือน <laughs> เพิ่นทวง เพิ่นทวง บ่มาหาเพิ่นจักเทื่อบ่แม่นบ่มาหาเพิ่นปีหนึ่งสองปีแล้วเพิ่นทวง
อ๋อ ลูกหลานขอโชคขอลาภเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ เจ้าที่เจ้าฐานก็ได้ให้โชคให้ลาภลูกหลานได้บุญวันที่สามสิบเอ็ดนี่ ให้โชคให้ลาภได้ให้ลูกหลานได้ได้
ให้มีเงินจ้างหมอลำได้
ให้มีเงินจ้างหมอลำได้ให้เขาได้มื้อแลงนี่เรียกเล่าก็ได้ ลูกหลานเออเลขไทยเขาแล้วลูกหลานขอเรียกเล่าเด้อมื้อแลงนี่
เลขไทยนี่เขาแล้วเนาะ สาธุเด้อปู่ฤาษีจุดเลยค่ะ
เอา
เดี๋ยวจะขอโชคนะคะกับแม่ศรีไพรนะคะ
ขอโชคขอลาภเด้
แม่ดีมนะคะ
อ
เป็นแม่ค้ำที่อยู่ในวัดบรรพตสันติวันนะคะท่านผู้ชม
ถือให้นี่นะ
งวดที่ผ่านมาเอ่อหลวงพ่อท่านฝันนะคะ ว่าได้ขับรถ สองหนึ่งสองสามนะคะ เพิ่นก็ได้บอกแม่ค้ำแม่ออกพ่อออกอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยพากันได้โชค
อืมก็ได้โชคอยู่ค่ะได้พูดละบ่หลายดอกเช้าสามสิบนี่ล่ะ
อืม
พ่อหอมปากหอมคอให้ล่ะแม่ออกเพิ่นกับบ่ได้ซื้อหลา
เห็นแล้วเนาะ
ย บ่ได้กลับได้หยังถูกต้องตรงเปี้ยสองสามน่ะ
ตรงๆเลยเนาะ
ตรงเลย
เพิ่นบ่ได้ว่าให้เล่นหวยเล่นเบอร์เนาะแม่สี
บ่บ่ได้ว่าเพิ่นว่าซื้อเบิ่งคำฝันผัดตรงซะ เพิ่นขี่เพิ่นโยกเปี้ย
เป๊ะเลยเนาะ
เอาลูกหลานขอ
แต่ว่าคัน คันเล่าได้เว้าได้เอ่ยได้จาออกมานั่นมักสิออกได้ตัวเลขเนาะ
เอาแปรง เอาใส่แปรง
เอา แม่จอมปลวกกับให้ถือให้โชคให้ลาภได้ให้เห็นคือตัวขอนี่ล่ะ
เอา อ่ะให้แม่
คือตัวจุดนี่ล่ะ
แม่สีเพิ่นสิท่ามองมองได้ก็ได้เอาโลดแม่
คุยใส่ เอาบอกโชคให้เลิกให้ลาภเด้
มองได้เพิ่นสิให้ตัวเลขเฮาจะจะ
อ ตื่นมาถ่วงได้ลูกหลานขอโชคขอลาภมาแรงนี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง้
อืมให้ถือเด อ เลขเล่ามาแรงนี่ให้ได้เด้อ
สิขอค่าหมอลำแม่สีว่า
เอา ขอค่าหมอลำเด้อสองหมื่นหาพอได้หมอลำน่ะ
แม่นอยู่บ่ อ่ะผู้ใดอยากซอยอั่นทำบุญเด้อพี่น้องค่าหมอลำนะคะ
อืม อืม ขอโชคขอลาภ
เว้า เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนะคะเมื่อวานนี้ไอ้ ตัวเลขของอันยาอยู่ข้างล่างนะกับเขาห้าน้อยพี่น้องเจ็ดแปด เมื่อนี้นะคะทางเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะแล้วก็ เอฟ ซี เนาะก็ร่วมถวายน้ำนะคะ
สามหก
ร่วมถวายทำบุญน้ำนะคะน้ำดื่มนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ก็สาธุสาธุเนาะพี่น้อง นี่เป็นยังเห็นแล้วปะ เห็นตัวใด โอ้ยเดี๋ยวขยาย เอฟ ซี เบิ่งก่อนเด้อ
เอาได้โชคได้ลาภเด้อเบิ่งน้ำเดียวได้ เอฟ ซี เอ้ย ให้ถือให้โชคให้ลาภให้ค่าหมอลำลูกหลานน้ำเดียวเด้อมื้อแลงนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว นะ เดี๋ยวใส่ไหมคือทั้ง
ไล่สด ไล่สดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันชัดๆนะคะสำหรับผู้ใดที่อยู่ไล่สดพี่น้อง
นะนี่ล่ะสิสีให้เบิ่ง
สามารถเสี่ยงโชคลาภเป็นตำนอยแล้วก็ตำลาวได้นะคะ
นะไม่ดี
วันนี้
สามแปด
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าแม่สีเอาเอาเอาสีนิ่งๆไว้ก่อนเดี๋ยวขยายให้
สาม
เอฟ ซีเบิ่งก่อน
นี่
เดี๋ยวเด้อ
สามนี่นี่แปดนี่ นี่นะ
ตัวได้เกาะ
สามแปด
อืม
นี่นะ แม่นบ่ นี่นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
สามแปดพี่น้องแม่สีบอกว่าเห็นสามแปดนะคะ อันนี้จะเป็นตำลาวเนาะ
เลขลาวมื้อแลงเด้อ
แล้ววันนี้ค่ะ เอฟ ซี คุณพันนีนะคะสวัสดีนะคะเจ๊ตังได้เลขทูบหยังลาววันนี้ อ๋อแมนคืออีหลีเพิ่นว่าจะคือปูฤาษีอีหลี สาธุเด้อปูขออนุญาตบาดคำเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อมื่อนี้ เจ๊ตังคนภูไทยนะคะแล้วก็แม่สีไพนะคะแล้วก็แม่ดีม มาขอโชคลาภนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ้งได้เห็นน้ำกันเมื่อนี้ขอเป็นตำน้อยตำลาวนะคะเน้นไปที่ตำลาวนะคะ ถ้าเกิดโชคดีมีโชคลาภเอ่อในมื้อนี้พี่น้องผู้ใดอยาก ร่วมเอ่อเฮ็ดบุญนะคะจ้างหมอลำ มางั้นให้ปูกะ ทักมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่วัดบรรพตสันติวันนะคะซึ่งเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะคะจะเป็นงานบุญด้วยนะคะ ถือว่าได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะคะ เจ๊ตังก็ได้ทำบุญไปนั่มนะคะเบื้องต้นก็ห้าร้อยบาทแล้วก็ เอฟ ซี นะคะจากเอ่อ เมืองนอกคนทำบุญมาอีกห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญถวายเป็นปัจจัยหรือว่า น้ำดื่มก็ทักทายมาได้นะคะ เลขอะไรแม่สีสามแปดบอก
สามแปด
โอ้
เห็นบ่
สาม แปดจะคือปูฤาษีคักเนาะ
อืมเนาะหอนเนาะ
ทั้งเทิงก็จะเป็นเงาะเป็นงอนพญานาค อย่าคืองอนพญานาค
คือเฮ็ดใดแท้วะอังคือเฮ็ดใดแท้เจ้าวะขึ้นมาฮอดนี้เพิ่นเป็นแงกเนาะ
ฮะ
แงกอันนี้กับปากเพิ่น
ไม่ บอกคนอย่าเอาไม้มาไกลหลายอันยานซูนเนาะ
บ่
นั่นนะอันนั้นเนาะ
โอ้ว่าเขามา
ยานเพิ่นซูนอย่าเฝ้าเอามาเด้อ
พวกไกลแล้วเอาไว้ซ้ำนั่นละ
ฮะ
เอาไว้ซ้ำนั่นเลย
บอก
อืม
พอละ
โอ
บ่หักเด้อเฮ้ย้บ่หักลงจักเทื่อเด้
ตังค์
แม่นบ่
แม่นบ่หักสิก่อขึ้นไปเรื่อยๆ
แต่ดนแล้วแม่นบ่
อ้ายตะดนแล้วเด้อ
อืม
บ่หักจักเทื่อ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน นี่เด้อ
เห็นอยู่บ่แม่นจ้ะแม่น
นี่เด้อพี่น้องจอมปลวกพี่น้อง
บ่
จอมปลวก
บ่อีบ่ให้ฟัง
ผู้ใดมาเห็นในคลิปนี้ขอให้มีโชคเด้อพี่น้องเด้อ
ขอให้โชคเด้อมื้อแลงเด้อวันที่ วันพุธมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะก็ขอโชคนะคะกับจอมปลวกเหมือนปู่ฤาษีหรือว่าเป็นเอ่อพญานาคเป็นเหมือนคล้ายๆทั้งสองอย่างนะคะที่เจ๊ตังเห็นข้างบนเนี่ยจะเป็นเหมือน พญานาคแต่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนหน้าคนแล้วก็มี เอ่อหนวดอันนี้ตามที่เจ้าของเห็นได้แต่ว่าไม่รู้ว่าแม่สีเห็นอย่างไรแม่ดีมเห็นอย่างไร มุเจ้าเห็นอย่างไร
เห็นเป็นเลข เห็นเป็นเลขแล้ว
ฮะ
เห็นหยัง
<laughs>
โอ้เห็นอันนี้บ่
แมน
เป็นคือกันละ
เออก็เห็นคือเดียว
เบิ่งก็เบิ่งคือเดียวหั่นละ เบิ่งแต่หัวก็คือหัว
เนาะ
เออ
พญานาค
เฮ็ดกอขึ้นไปเนาะ
โอ้คุณครู
อืมเฮ็ดสาม
ปู่ฤาษีละนะสาม
แต่ว่าเลขตรงที่ท่าแป้งนี่เห็นเป็นอัน
อืม สามแปดค่ะ
สามแปดแม่นบ่
แม่น สามแปดเห็นนะ
เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเด้อ ห้าสามแปด
เนาะ
เจ๊ตังเห็นข้างหน้านี่เป็นเลขหาแม่แม่สิ
เนาะ
แม่น ข้างหน้าใส่เบิ่งขอยืมไม่เจ้าแน่
อ่า
มองนี่ไหมพอเห็นจะคือเลขหาแม่มองนี่
บ่ นี่หาบ่
ว้าย ห้าสามแปด
เนาะ
เอาไปโหลดพี่น้องแตกสามโตโหลดค่ะมาแรงนี่
สาม
ให้มันหมานโหลด
เนาะ ให้มันมาให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเดียวโอ้ย เพิ่นสิยกโซฟาวันที่สามสิบ
ค่ะ
สามแป้งเห็นคักคือหยัง
อืม
เจ็ดสองแปด เอฟ ซี ว่ะ
บ่
เอฟ ซี เห็นอยู่ในจอมปลวกเจ็ดสองแปด ใช่ไหมคะ สวัสดีคุณสาครนะคะ คุณเอ่อ พันนีบอก อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนะคะ คุณฟ้าใสนะคะ คุณสุจิตานะคะ คุณชนิดาสี่สามสองไหมคะ เอฟ ซี ว่าสี่สามสองบอ
เนาะ
เพิ่นเพิ่นทาย
ที่สามสองเลขถูกแล้วพร้อมเดียว
ศูนย์เปล่า
ยันแปดนะ
อืม
ยันแปดใช่ไหม
ฮะ
ยันเป็นแปดนะหวย
เป๊ะเลยเนาะ คันแปดมานี่เป๊ะเลยเนาะแม่สี
เปะเลยแล้วเขาเดียวหรือปานหยัง
ถ้าผู้ใดเข้ามาให้มีโชคเด้อพี่
เลขสามมันแซ่บ
อืม
น้องเด้อ
อันนั้น
ห้าหกบอก
บ่แม่นหกบ่แม่สี
ยังวะ ยันหกอยู่
หกแท้เนาะ เคยมาขอกับเจี๊ยบแต่ดนได้อยู่นี่ก็เคย กับแม่พ่วงบอกฮะ
เนาะ
ผู้เพิ่นดวงแห้งว่าแม่พ่วงเนาะ
อืม
แต่ดนๆแล้วได้บ่ได้มาขอเพิ่นอันนี้เดี๋ยวกลับมาขอเพิ่นอีกพี่น้องส่วนมากสิมาขอจะเป็นช่วงบุญตลอดเนาะแม่สีเนาะ
แม่น
ถ้าแม่นบุญนี่เพิ่นก็ให้แม่พี่น้องส่วนมากเอ่อมองเนี่ยเพิ่นมักให้ตำเล่าได้แม่สี
ว่าเอาถือเลขลาวห้าหน่อยนะบ่
แม่น
หกอีหลี
นะ
สองสามหก
สรุปตัวเลขเป็น
สองสามหก
สองสามหกเนาะ
แม่นสองสามหก
ค่ะ
อันนี้สามแปด นะสามหก
ค่ะ สองสามหกนะคะท่านผู้ชม
สองเลขลาวมาแล้ว
สองสาม
ก็ออกเลขลาวมาแรงนี่ละ
ฮะ
เลขลาวมาแรงครับ
อืม เห็นตัวเลขไหมคะ ใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์มานะคะ เห็นชัดหรือเปล่า ภาพชัดเสียงชัดไหม รับชมอยู่ที่ไหน เมื่อวานมีใครถูกไหมตำนอยเจ็ดแปดนะคะ เมื่อวานก็ สาธุนะคะกับ เอฟ ซี นะคะ จากเมืองนอกนะคะทำบุญมาห้าร้อยบาทนะคะ เมื่อนี้ไปซื้อน้ำน้ำมามาถวายวัดให้แล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไอ ช่วงวันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเพิ่นก็เป็นการเตรียมงานนะคะ เพิ่นก็จะ มีเอ่อ เฮ็ดหันเฮ็ดนี้ยังสีนะก็สิเป็นไอ้น้ำดื่มเป็นข้าวกับข้าวเป็นอะไรต่างๆ จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้แม่ซีบอกว่าเพิ่นอยากขอไอ้ค่าหมอลำ สองหมื่นห้า ตอนนี้ได้งบไปก็ประมาณสี่พันกว่าบาทใช่ไหมแม่ซี
จ้าสี่พันค่ะ
ก็จะเหลืออยู่ประมาณสองหมื่นมื่อนี้ก็เลยสิขอโศกกับ ปูฤาษีหรือว่าปูพญานาคเข้านี่แหละพี่น้อง สรุปตัวเลข สองสามหกนะคะ ถูกต้องบ่ สาธุสาธุเด้อ จัดไปแม่สีจัดไป
ไหนจะบัน
สรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี ฟังเนี่ย
อะไร
ว่าเจ้าเห็นไอ้อยู่ในไอ้ที่เจ้าท่าแป้งนั้นได้ตัวใด
สามแปดค่ะสามแปดอยู่หัวพญานาคเด้อค่ะ
ค่ะ
เห็น YouTube สองสามหกค่ะ
อืม
ให้โชคให้ลาบน้ำเดียวเด้อมือแรงเด้อเรียกเล่าวเด้อ
เป็นตำเล่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อ่ะขอให้โชคให้มานสุขุสุขคนนะคะท่านผู้ชมไปแม่ซีขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่า อ่า อ่าทางนี้เด้อค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลขทะเบียนรถของเอ่อหลวงพ่อท่านนะคะ ที่ฝัน งวดที่ผ่านมาเนาะ หลวงพ่อเพิ่นฝันนะคะ ว่าได้ขับรถคันนี้พี่น้องเพิ่นก็เลยบอกพ่อออกแม่ออกนะคะพ่อขับแม่คำที่เพิ่นมา เอ่อซอยเฮ็ดเตรียมงานนะคะ นี่ละพี่น้อง สองหนึ่ง สองสามนะคะ ก็เลยมีโชคกันนะคะถือมดวัดมดบานมาสั่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ให้ เอฟ ซี สุขๆมันมันสุขอยู่สุขคนถ้าสุขธรรมานกะถ้าอยากเฮ็ดบุญก็ทักแชทแอดไลน์เจ๊ตังมาเด้อพี่น้องนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ